ยามารสตะกามาตปราชากุโคชัยยะชัยมังกาลาปัญญาภวเกชัยยะชัยยะวารุนยเกชัยยะชัยรักษาสุระโขจะตดชชาชัยยะชัยยครุมินทักขลาชัยยะชัยย ce cair ca ayam mar rasa đêm